ก็เห็นพ่อแม่แกทำงานเหนื่อย เมื่อเราเริ่มโตแล้วนะเราก็มีพละกำลังที่จะไปช่วยทำงานหาเงินได้
สิ่งบันเทิงที่เรามีก็คือหมอลำเล่าเรื่องชาดกเล่าเรื่องนิทานเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆเลยที่เฮ็ดให้คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเขียนได้
พรรคเพื่อไทยจะไม่ปล่อยศักยภาพคนไทยให้เสียเปล่า ถึงเวลาเสริมทักษะสร้างโอกาสใหม่เพิ่มรายได้ให้มากขึ้น หนึ่งครอบครัว หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
ไม่ใช่เรื่องใหม่
ได้เรียนรู้ทักษะใหม่
แต่นี่เป็นนโยบายที่เพื่อไทยใช้เป็นแคมเปญในการหาเสียง
ภาพ ประกอบอาชีพใหม่ การันตีรายได้อย่างน้อย
อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นตัวชูโรง
สองแสนบาทต่อปี
ทันทีที่ได้เป็นรัฐบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพูดถึงนโยบายนี้ แต่ถูกตั้งคำถามว่าหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ทำอย่างไร
การจะแก้ต้องแก้ที่ครอบครัว ถือว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด เราเน้นตรงนี้แต่ถ้าทุกครอบครัวมีรายได้เกิน สองหมื่น เขาก็พ้นขีดแล้วใช่ไหมครับ
สิบสาม กันยายน รัฐบาลตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ มีนายกเป็นประธาน ส่วนทีมงานถอดมาจากทีมนโยบายของเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นแพทองธารชินวัตร พันศักดิ์วิญญรัตน์ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงรี นอกจากนั้นยังดึงเก้ากระทรวงเข้าร่วม และยังมีผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเข้าร่วมอีก เช่นคุณจรัญหอมเทียนทองอดีตนายกสมาคมผู้จัดพิมพ์ หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล ผู้กำกับภาพยนตร์ ชุมพลแจ้งภัย หรือว่าเชฟชุมพล
ความสามารถเขาได้เต็มที่เพราะว่าก็ต้องแล้วแต่รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงหรือหัวหน้ารัฐบาล
หนึ่งในกรรมการของคณะกรรมการชุดนี้อธิบายว่า ความหมายของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล
ตอน
คือการพัฒนาคนให้มีทักษะสูง หมายถึงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การเมืองประชาธิปไตย และการต่างประเทศ อาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าการทูตเชิงวัฒนธรรมหากเปรียบเทียบกับคำว่า Hard Power ซึ่งมีกองทัพและทหาร ซอฟต์พาวเวอร์ก็มีกองทัพเช่นเดียวกัน แต่กองทัพนั้นจะมีนักดนตรี นักเขียน นักมวย เป็นกองกำลังหลัก เขาเชื่อว่าแม้วันนี้คนยังไม่เข้าใจ แต่เพื่อไทยจะทำให้นโยบายนี้ชัดเจนมากขึ้น
งั้นพอพูดเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคทุกคนก็เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงโกหกคำคำถามแบบนี้เดียวกันเลย
ณตอนนั้นเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลยก็คือวันนี้ก็จะว่าคุณเข้าใจซอฟต์พาวเวอร์จริงเหรอคุณรู้เรื่องหรือเปล่าต้องขอโทษครับเราทำการบ้านหนักมากคือเราไม่ใช่อยู่ๆแบบเห็นคำซอฟต์พาวเวอร์เป็นที่นิยมพูดมาแล้วเราก็หยิบคำซอฟต์พาวเวอร์มาใช้ไม่ใช่ครับ
ตามแนวคิดของเพื่อไทยจะตั้งองค์กรที่มีชื่อว่าทักก้า องค์กรนี้จะดูแลแบบเบ็ดเสร็จใช้เวลาตั้งหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งมีพระราชบัญญัติเป็นของตัวเองและมีงบประมาณเป็นของตัวเองระหว่างนี้จะทำงานผ่านคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติไปก่อน โดยจะไม่ตั้งของงบประมาณใหม่แต่จะดึงงบประมาณที่สำรวจแล้วซึ่งมีกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทจากหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งกระจายอยู่ตามกระทรวงต่างๆมาใช้
ว่ามันมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ในงบประมาณของรัฐขณะนี้ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่เขาบอกว่าอันนี้ของหน่วยงานนี้ใช้เรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์โน่นโน่นโน่นนี่รู้ไหมเท่าไหร่นะครับ เจ็ดพัน ล้านนะ แล้ว เจ็ดพัน ล้านในแต่ละปีมันหายไปไหนล่ะ ทำไมมันไม่เห็นประโยชน์โพดผลที่ผลักดันมาเห็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์จนทั้งร่วมกับนโยบายต่างประเทศไปสร้างซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาพูดคุยกันใหม่กลุ่มองค์กรที่สามารถผลักดันให้กลายเป็นแบบขับเคลื่อนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการค้าการขายระหว่างประเทศได้ด้วยนี่เป็นต้น
นับจากนี้รัฐบาลจะสำรวจแต่ละครอบครัวว่าสนใจพัฒนาทักษะด้านใด จากนั้นจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันใช้เวลาสำรวจ สามถึงหก เดือน ขั้นตอนต่อไปรัฐจะเพิ่มศูนย์การเรียนรู้อบรมทักษะเมื่อเชี่ยวชาญเชื่อว่าการจ้างงานจะเพิ่มขึ้น คาดว่ามีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนต่อหนึ่งครัวเรือน สร้างแรงงานทักษะสูง ยี่สิบ ล้านคนต่อปี ผู้อำนวยการวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยเสนอให้รัฐบาลสื่อสารให้ชัดขึ้นว่านโยบายนี้คืออะไรและมีวิธีการอย่างไร โดยเปรียบเทียบว่าควรผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ให้เหมือนกับที่เกาหลีใต้ผลักดัน ผ่านองค์กรที่ชื่อว่าคอกก้า
KOCCA ของเกาหลี ซึ่งมันคือ Korea Creative Content Agency นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดีมากๆ ที่ได้รับการ ยอมรับจากทั่วโลกว่าหน่วยงานนี้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันอุตสาหกรรม ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของ Creative Content ของเกาหลีนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขามีการสนับสนุนครบวงจร ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเห็นชัดผลงานของเขา Squid Game ที่เราเห็นกันนะคะว่าโด่งดังมาก อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือว่าได้รับการสนับสนุนจาก KOCCA
หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เป็นอีกหนึ่งนโยบายเรือธงของเพื่อไทยที่เต็มไปด้วยกุนซือนักคิด ที่จะผลักดันเรื่องนี้ นี่อาจเป็นโจทย์ใหญ่โจทย์สำคัญที่ชี้วัดฝีมือของเพื่อไทยว่าจะทำให้เกิดรูปธรรมได้หรือไม่ อภิสิทธิ์ ดุดดา Thai PBS รายงาน